สวัสดีครับ สาระดีที่ไร่มาตังคะ วันนี้พาเพื่อนๆออกจากไร่มาตังคะมาเยี่ยมชม สวนทุเรียนปลูกใหม่ ของพี่คนหนึ่ง ครับ ที่เห็นอยู่ตอนนี้ก็คือทุเรียน ปลูก3ต้นนะครับ ใน โคกเดียวกัน แต่ว่าความแตกต่างกันก็คือ อายุทุเรียนที่นำมาปลูก ทุเรียนที่ ต้น มีความสูง นะครับถูกอนุบาลมาขนาด ลำต้นก็โตพอสมควร แต่พอเจอหน้าแล้งหน้าหนาวนะครับ กลับปรับสภาพ ไม่ดีเท่ากับทุเรียนต้นเล็กนะครับ ทุเรียนต้นเล็ก กลับเจริญเติบโตดีกว่าต้นโตนะครับซึ่งหลายๆคน อาจจะมองว่านำทุเรียนต้นที่โต มาปลูก จะได้โตเร็ว ครับ อันนี้ก็ ส่วนตัวของผมคิดว่านะครับ ต้นที่พอเหมาะก็ประมาณสักสูงแค่80 เซนไปถึง150 เซนนะครับ ช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่ ทุเรียน สามารถที่จะปรับตัวที่อุณหภูมิ หรือว่าสภาพดิน ในพื้นที่ต่างถิ่นได้ดีกว่าครับ ซึ่งจะเห็นได้ชัดเจนในสวนของพี่คนนี้นะครับ นี่ครับแต่ละต้นที่นำมาปลูก ตอนที่นำมาปลูก ต้นมีความสูง ครับประมาณสัก150 เซน ครับ หรือเกือบ170ครับ แต่ละต้นนะครับเห็นได้ชัดเจน ว่าเมื่อ ฤดูหนาว ที่ผ่านมานะครับอุณหภูมิต่ำ13 12นะครับ ทำให้กิ่ง แห้ง ครับใบร่วง ยิ่งถ้าลมแรงนะครับ ก็เท่ากับว่าต้นทุเรียนที่มีขนาดสูง จะต้องรับ ลมมากกว่า ต้นที่มีขนาด เล็กนะครับ แต่ละต้นแสดงอาการเหมือนกันครับ กิ่งแห้งใบร่วง นะครับ อันนี้ที่ไร่ของผมก็ นำมาปลูก เป็นต้นที่ไม่มีความสูงมากนะครับ ประมาณสัก80 เซน นะครับ แต่ละต้นแต่ละต้น กิ่งแห้งครับ ยอดแห้งใบร่วง กว่าทุเรียนจะฟื้นต้นขึ้นมาใหม่ จะปรับสภาพดิน สภาพอากาศต้นที่มีขนาดโต จะปรับตัว ช้ากว่านะครับ อันนี้ก็ ท่านที่คิดจะปลูก แล้วก็ว่าจะ นำทุเรียนที่มีขนาด โต อย่างที่เห็นเขา อนุบาลไว้นะครับ ใส่เข่ง ต้นทุเรียนสูง เรานำมาปลูกแล้ว อาจจะไม่เป็นอย่างที่เราคาดหวังก็ได้นะครับ เพราะว่าสภาพอากาศ สภาพดิน ในทุเรียนแถวอีสานของเราเป็นดิน ร่วนปนทรายนะครับ ยิ่งถ้าเราไม่มีการปรับปรุงดินมาก่อน ทุเรียนต้องปรับทั้ง ระบบราก และสภาพภูมิอากาศ ทำให้เจริญเติบโตช้าไปอีก นะครับ แต่ถ้าเป็นต้นเล็ก ครับ ก็จะเห็นความแตกต่างได้แบบ ชัดเจนมากนะครับ เมื่อเทียบกับต้นที่มีความสูง ครับ นี้ก็ แล้วแต่ความคิดของแต่ละท่านนะครับ บางคนเอาต้นที่มีขนาดโตแล้วมาปลูก เจริญเติบโตดีก็มีครับ บางท่านก็ ไม่ เจริญเติบโตไม่ได้อย่างที่เราคาดหวังก็มีนะครับ มันมีปัจจัยหลายอย่างทั้งเรื่อง สภาพอากาศความร้อนนะครับความชื้น สภาพดิน ตรงนี้ก็เป็นดิน ทรายนะครับทรายแป้ง ซึ่งไม่ได้ปรับปรุงดินก่อนที่จะนำทุเรียนมาปลูก ทำโคกขึ้นมาใหม่ เป็นสวนยางพาราเก่า นะครับ ก็ เตรียมดินเพื่อจะปลูกเพิ่ม อีก40 กว่าต้นนะครับ ต้นเหล่านี้ก็ประมาณสัก1 ปีได้แล้วครับ ต้น ก็ยังถือว่าเจริญเติบโตได้ไม่เต็มที่ เพราะว่าสิ่งสำคัญผมก็เคย แนะนำไปในหลายๆคลิปนะครับเรื่องดินที่เราไม่ ได้ปรับปรุง ขอบคุณที่ติดตามรับชมสวัสดีครับ